สบายดีพี่น้อง มื้อนี้พบพ้อกับช่องบ่าวเอื้อแชนแนล บ่าวน้ำเนาะ มื้อนี้เฮากะมาบ้านไผอีกแล้ว <laughs> มื้อนี้เตรียมการไปหาเห็ดอีกแล้วพี่น้อง มีมื้อนี้ก็มีไผแน่ เจ๊เจี๊ยบนั่นเอง
สวัสดีจ้า
เจ๊เจี๊ยบ เจ๊เจี๊ยบเขาก็ตื่นเนาะพี่น้อง มื้อนี้เฮาสิเข้าไปหาเห็ดกันอีกแล้วพี่น้องเอ้ย มาติดตามชมกันว่ามื้อนี้เฮาสิได้เห็ดอีกบ่ มื้อวานนี้ได้หลายๆ พี่น้องเอ้ย
หลายบ่วะ
ก็เต็มตะกร้า
ได้เห็ดหมู่นึง
มาลุ้นนำกันพี่น้อง พี่น้อง เบิ่งแน่นะ ผู้ใดย่างแวบๆ อยู่นะ <laughs> เตรียมการเข้าป่าหาเห็ดอีกแล้ว มื้อนี้ให้มันมานเด้อ ตอนนี้กำลังเข้าป่าเห็ดพี่น้อง
เข้าป่าหยังนะ ทางนก
เข้าป่า เข้าป่า เข้าป่ามื้อนี้ เข้าป่าแรก เข้าป่าแรก ฝนก็เริ่มปล่อยๆ เด้อ ฝนก็ลินๆ เจ๊เจี๊ยบ เจ๊อัมรา
มันเจ็บท้องเจ็บขาไปเลย กินเห็ดก็ได้บ่
ได้ยินแต่เสียงพี่น้อง เฮ็ดอีหยังกันสองเฒ่า น้องเพิ่นเก็บเห็ดปวกอีกแล้วพี่น้อง
เห็ดปวกค่ะ
เบิ่งหน้ามันแน่พี่น้องเอ้ย
นี่ค่ะ นี่ค่ะ เบิ่งเอาค่ะ
เห็ดปวกน้อยหนึ่ง หมู่บ่ใหญ่ นี่พี่น้อง บ่าวเอื้อก็เห็น อ๋อ นี่บ่แม่น
โอ้ย เข้าป่ามาแล้วมืดพี่น้องเอ้ย ฝนตก
ฝนก็ตก
นั่นข้างนะเท้า ข้างนั่นเขาจะมองค่ะ เก็บเนาะ
ฮอดบ่เห็นหุ่งพี่น้อง
หลายคนก็บอกว่าจิ้มจิ้มเอาแล้วก็ดึงเอา ดึงเอา ดึงเอาเจ้าค่ะ แต่ว่านั่งเหยียดเห็ดอยู่จ้ะ นี่แหละค่ะ หน้าเขาจักไงจักไงค่ะ
เห็ดนะหันแล้วก็น้อยเสียแล้วก็หักเห็ดหงในบน
เรื่องไปข้างหลังเฮา
เนี่ยเขาบ่คือมอง
พี่น้อง บ่าวเอื้อพ้อแล้วพี่น้อง เห็ดปวกน้อย นี่ นี่ ยังมืดมืดพี่น้องเอ้ย นี่แหละ ออกก็ได้ ออกบ่หลาย ได้สองสามดอก หรือว่ายังจุมา เดี๋ยวบ่เคลียร์มันก่อนเด้อ ดอกนึง นี่ในเห็ดปวกพี่น้องเอ้ย ฝนก็ตก หาเบิ่งกันเด้อพี่น้อง ว่ามันสิออกอีกบ่ ทางนี้คือบ่ออก คือมาออกน้อยแท้เด้ เคลียร์เบิ่งกัน บ่เห็นมี เดี๋ยวหาซอยกันพี่น้อง เดี๋ยวหาซอยกัน ทางนี้เด้ นี่ก็บ่ออกบ่ อันนี้ก็บ่ออกพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวมาลุ้นนำกันเด้อว่าสิได้หรือบ่ได้ สิได้หมู่ใหญ่บ่น้อ มืดๆ พี่น้อง
โอ้ย คนสิดีอยู่ ให้กูเก็บแน่ กูให้เห็นอยู่
มีบังนะก็มี
มันบ่เห็นนะ
มันมืด
ยังมืดอยู่พี่น้องเอ้ย
มันมืด มันดับ ว้าย ซะไปพ้องูซะเด้อ
นี่ใส่
นี่จ้ะค่ะ จุ่มๆ นะคะ
จุ่มอยู่ค่ะ
เนี่ยค่ะ จุ่ม
ป๊าด จนเหลียวหาบ่เห็น
อันนี้บ่ได้ลำไผเด้อพี่น้อง บ่ได้ลำไผ สะเจ้าค่ะ สะ นั่นก็ออก นั่นก็ออก
บ่แม่นค่ะ
<laughs> จนเหลียวหาบ่เห็น
ฉันละเหยียบมันมึงแน่นี่นะ
โอ้ นี่ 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 ดอกนะเฮ้ย
มันมืด
นี่ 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 นี่
นี่พี่น้อง
เห็นแล้วค่ะ
พี่น้องก็จะบ่เห็น
ดำๆ นี่เจ้าค่ะ นี่ นี่ นี่
โอ้ย พุดอะถึงห้า
จนบ่เห็น
นี่ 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 ดอกนึงนี่ค่ะ
อุ้ย ดำแท้
เก็บไว้ไว้นี่ เบิ่งนี่ เบาเอื้อกกับเบาหน้ามัน
<laughs>
สิเก็บเบิดก่อน
ก็ได้จูมเดียว
กูงัด
มา พี่เรามาเก็บเห็ดนำกัน
นี่ว่ากูงัด กูย่านบ่ทัน
เอานี่ เอา เฮาน่ะได้กระต่าเดียว พี่น้องบ่มีกระต่า แล้วก็เลยใส่กระต่า เอากระต่ามานำกัน
เอา
คือยังน้อยแฮงๆ เนาะ
ทิ่มซะละมีดน่ะ
จนบ่เห็นหุ่งพี่น้องเอ้ย
จ้ะ บ่ได้เห็นค่ะ
ของมันจะ ถ้าบ่เห็นสิดอกใหญ่แล้วก็เนี่ย แสดงอยู่จุ่มแถวนี้มีเลย
เก็บไปเฮ้ย
เอามัน
เดี๋ยว
จนบ่เห็นหุ่ง
นี่ นี่
ใส่ นี่ โอ้ย หัวแตกก่อนเฮ้ย
โอ้ เปิดแฟลช
ก็ได้เข้าไปในกลางโพนน่ะ ไปเหยียบเห็ดนะฮะ
<laughs>
โอ้ เธอน่ะ
โอ้ย
ไปเหยียบเห็ดบ่จ้า
เหยียบอะลี
เดี๋ยวจะแทบ
มันดำ นั่นของมันแม่นอะลีนี่นะ นี่นะ
ใช่
นี่นะ
โอ้ย ลูบไปพี่น้อง โอ้ย นี่ นี่ ลูบเอานะคะ
ลูบคลำเอาเฮ้ย คลำนี่คือต้องคลำ คือคลำของผู้ชายนะเจ้าค่ะ เบิ่งนี่ นี่นะ มันหากะพ้นนี่นะ นี่
มันต้องมีทางนี้
นี่ ดอกน้อยมันหากะไว้ มันใหญ่ไว้ผู้อื่นมาเก็บนำแน่
แม่นบ่
เออ นี่น้อยๆ นี่พี่น้องเอ้ย นี่
จนบ่เห็นหุ่งพี่น้องเอ้ย
จักอันใดเห็ดจักอันใด
หน่อมา หน่อต่อ นี่ มาลูบเอา
อย่า อย่า สิแตกเลยสิฮะ แต่ก็แซ่บนะคะ เห็นว่าน้อยๆ นี่ไง แซ่บเด้อ
ฝนกะตกกู
โอ้ ด้านหลังผู้เธอน่ะ เออ
นี่บ่ เดี๋ยวสิลูบตัวนี้ก่อน
มันต้อง
ลูบเบิ่ง ลูบเบิ่ง
ถ้าบ่ลูบบ่เห็นนะคะ
บ่เห็นหุ่งเด้อพี่น้องเอ้ย เห็ดปวกกะดอกน้อย พี่ลึกพี่ลึก
เป็นเหยียบ
นี่ เป็นลูบไปอยู่นี่ ลูบเอาก่อนค่ะ นั่นแหละ
ลูบหา
ลูบหา
เออ ลูบ
นี่ มันมืด นี่ นี่นะ นี่ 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 นี่
มันมืดเลยลูบไปแล้ว
ต้องมีหมู่มัน
พี่น้อง
ถ้าบ่มีหมู่ก็ลูบบ่ได้นะคะ
ฝนกะตกรินอยู่สะสะอยู่
ตาเพิ่นน่ะบ่
มันต้องออกร้านท่านนี่ สาธุ มาเพาะหมู่ใหญ่นะพี่น้องเนาะ เก็บม่วนๆ เจ้าค่ะ
เบิดเลยบ่เฮ้ย
ลูบไปเจ๊
โอ้ นาทีแล้วค่ะ
ฮะ
ลูบหากันเด้อพี่น้องเอ้ย มาแต่เก็บเห็ด
ค่ะ
เบิดแหละโทรศัพท์
มีดผู้ใดคะ
มีดคนนี้แหละ
บ่ เดี๋ยวมาลืม
เจ๊เจ็บลูบเด้อพี่น้องเอ้ย
ลูบหานะคะ คันซั่นบ่เห็นค่ะ
ดอกน้อย
แม่ เจอแล้วนี่ สองตัว สองดอกค่ะ
นี่
นี่ค่ะ นี่ค่ะ
จิ้มเข้าไป น้อยโพดโพ
เออ นี่ค่ะ ห้องกระพ้นค่ะ
ห้องกระพ้นแต่ดินพี่น้อง
ตากูก็ดีนี่นะถู
เจ๊อำมาลาเห็นเฉย <laughs> ทางนี้เด้อ ลูบ
ตาเบนห้อง เห็นดิเธอ ลูบเอา ลูบเอาเนาะ
บ่ อันนี้อันมากิน
โอ้ย เบิดเลยค่ะ
เบิดแล้วบ่
เบิดแล้วค่ะ โอ้ย
พี่น้อง <laughs> มาลูบทางผู้เฒ่า แต่ว่าผู้เฒ่าบ่เห็น <laughs> เฮ้อ เก็บ เก็บนี่จ้ะ เออ ได้สี่ดอกพี่น้อง
เหลือเขาเก็บ
สี่ดอก เหลือเขาเก็บว่าซั่นน่ะ ทางนี้เขาเจ้าเก็บพี่น้อง อ้าโถ เจ้อัมราเห็นอีกแล้วพี่น้อง ไปเบิ่งกัน ไปเบิ่งกัน มันมืดพี่น้องเอ้ย จนบ่เห็นเห็ด ไม่ใช่เจ๊
โอ้ย สองดอก บ่ค่ะ
หมู่นะ ก็ออกนะ ชูเก็บที่นี่
ลูบหาซั่นละบ่เห็นเด้ น้อยน้อย
เก็บเห็ดปวก เก็บเห็ดปวก หอบไปเสื้อสาดแล้วค่ะ
<laughs> มาก่อนเจ๊เอิ้นล่ะ มาลูบหานำกันเด้อ
ไปพี่น้อง ไปต่ออีกค่ะ
เจ้อัมราพาลงป่า ไปอีกแล้วพี่น้อง พาลงป่าอีกแล้วพี่น้อง ย่างนำหลังนางผัดแตนตอด โอ้
จะบอกว่าสิลอดหัวอีกแล้ว อ้าว อุ้ยค่ะ โอ้ย อย่าเด้อค่ะ อย่าเด้อค่ะ อัมรา อย่า อัมรา อย่าเฮ็ด โอ้ โอ้ กูเสียว ถ่ายบ่ถ่ายดอก อย่า อัมรา อย่าไปนั่น กอสมเลย กอสมเลย
รอดไปเนาะ
มากระตา
ไปบาด
ข้ามมา ข้ามมา
ที่ไหนแหละ
เออ หายโตมา
เออ มาดึงกินให้ฉันเลย
รอดบ่บาดนี้ ไป เออ วิดอยู่ ไปเลย เดี๋ยวบ่าวเอื้อไปกันเด้อพี่น้อง
น้ำทรยศ
น้ำเกาะ เผิ้งขาวพี่น้อง เห็ดเผิ้งขาว ดอกงามๆ เลย เบิ่งเบิ่งเบิ่ง ลุ้นนำกัน สิเขี่ยเบิ่งจักหน่อย นี่ไงพี่น้อง โอ้ย เฒ่าเบิดแล้ว ฮะ เอาเบิ่งดอกนี้ โอ้ย ดอกนี้ยังบ่ทันเฒ่า ตัดตีนกัน มันกินได้อยู่ เอาเบิ่งกันเด้อทางนี้ เบิดแล้ว ดอกนี้เพิ่นเน่าแล้วพี่น้อง ได้สามดอก เบิด ไปป่าต่อไปกัน วันนี้บ่าวเอื้อสิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้เด้อ
สวัสดีจ้า
สบายดี ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อค่ะ บ่าวเอื้อ มื้อนี้กะมาบุกบ้านเจ้อัมราตั้งแต่ตี 4 พี่น้องเอ้ย
โอ้ย